สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในรายการ Walailak Moving Forward ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความพร้อม ศักยภาพและความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นประจำทุกวันค่ะ และคุณผู้ชมคะ เรื่องของการจัดสวัสดิการที่มีคุณภาพแล้วก็บริการต่างๆนะคะ ให้กับนักศึกษาเพื่อที่จะเอื้อในการใช้ชีวิตและก็การเรียนรู้อย่างมีคุณภาพในมหาวิทยาลัย เป็นอีกหนึ่งภารกิจหลักค่ะของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ซึ่ง ทุนการศึกษาค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะสามารถเปิดโอกาสทางการศึกษาให้นักศึกษาทุกคนมีความเท่าเทียมกันนะคะ และเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของทุนการศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ We support your success ค่ะ ตอนนี้ผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านก็อยู่กับดิฉันแล้ว ขอต้อนรับพี่ดะประภามายิน และพี่ปูปิยวรรณคงอิน เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป งานสวัสดิการ ขออภัยค่ะ งานบริการสวัสดิการทุนการศึกษาส่วนกิจการนักศึกษาขอต้อนรับค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่ๆทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีน้องหลายคนสอบถามเข้ามาในเพจเรื่องของทุนการศึกษาเยอะแยะมากมายค่ะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะ เราพาพี่ทั้งสองคนมาให้คำตอบกับน้องๆได้เลยอ่ะเริ่มกันที่
ค่ะ
ยินดี
เรื่องของการดูแลนักศึกษานิดนึงค่ะ พี่ดาคะเรื่องของทุนการศึกษาเนี่ยเราดูแลน้องๆในด้านใดบ้างคะ
เอ่อในสำหรับของส่วนกิจการนักศึกษานะคะ
ค่ะ
ก็จะมีหลายงานด้วยกันซึ่งงานงานทุนการศึกษาก็อยู่ในส่วนของงานบริการสวัสดิการนักศึกษาเป็นหนึ่งในงานบริการสวัสดิการนักศึกษานะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของทุนการศึกษาเนี่ยเราก็ดูแลในเรื่องของนักศึกษาที่ประสงค์จะขอรับทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะแล้วก็นักศึกษาที่เรียนดีและนักศึกษาที่มีกิจกรรมเด่นนะคะก็สามารถรับทุนการศึกษาตรงนี้ได้ซึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้ทางงานทุนการศึกษาก็จะมี การจัดบริการให้หลากหลายประเภททุนด้วยกันนะคะ
ค่ะ หลากหลายประเภททุนที่ว่าค่ะ ต้องมาดูกันว่าเรามีทุนอยู่กี่ประเภทอะไรบ้าง เริ่มจากเรื่องของการกู้ยืมเพื่อการศึกษาก่อนอ่ะ พี่ปูคะ ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะก็
ค่ะ
มองหลักๆก็คือมันจะมีอยู่ด้วยกันสองประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งก็คืออ่าเป็นกองทุนเงินให้กู้ยืมที่ให้สำหรับผู้กู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะนั่นคือหมายถึงว่ารายได้ของผู้ปกครองเนี่ยจะไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี
ค่ะ
นะคะ
อันนี้เราเรียกสั้นๆว่ายังไงบ้างคะพี่ปูชื่อของกองทุนนี้
เดิม ค่ะ ก็เรียกเรียกว่ากยศเดิมนะคะกับอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ
อ่าค่ะ
กรณีของนักศึกษาที่เรียนอยู่ในสาขาวิชาที่เราเรียกว่าเป็นความต้องการหลักในระดับประเทศ
ค่ะ
นะคะก็จะมีแล้วแต่ว่าในแต่ละปีนะคะทางกองทุนก็จะประกาศว่ามีสาขาอะไรบ้างที่กู้ได้ตรงนี้ อันนี้จะไม่ดูรายได้หลักรวมของครอบครัวค่ะก็คือรายได้เท่าไหร่ก็กู้ได้หมดแต่ต้องเรียนอยู่ในสาขาที่กำหนดนะคะอันนี้คือเขากู้ในส่วนของค่าเทอมได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้ากรณีที่จะกู้ในส่วนของของค่าครองชีพนะคะค่าครองชีพนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยกู้ได้เดือนละ
สองพันสี่
สองพันสี่ร้อยบาท
ค่ะ
ตอนนี้ก็ จากสถานการณ์โควิดนะคะผู้ปกครองมีปัญหาเรื่องของ อาชีพเรื่องของรายได้ทางกองทุนก็เลยมาเพิ่มในส่วนของค่าครองชีพก็เป็นค่าใช้จ่ายค่าครองชีพเนี่ยเป็นเดือนละ สามพัน บาท นะคะซึ่งถ้าในกลุ่มของสาขาที่ขาดแคลนเนี่ยเขาจะกู้ได้ก็ต่อเมื่อรายได้ของผู้ปกครองก็คือไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปีเช่นกันค่ะ
ค่ะ อันนี้ทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมหรือน้องๆทางบ้านก่อนเนาะว่าในเรื่องของการกู้ยืมเพื่อการศึกษาก็คือเป็นงบที่ทางรัฐบาลสนับสนุน
ใช่ค่ะ ค่ะ
จัดสรร
มา
ค่ะ
มา
ซึ่งแยกออกเป็นสองอย่างก็คือกยศและ
ค่ะ
และกลอ
กรออ่ากยศเหมือนที่พี่ปูบอกไปว่าเรื่องของขาดแคลนทุนทรัพย์อ่าส่วนกรอเป็นเรื่องของหลักสูตรที่กำหนด
ค่ะ ค่ะ อ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสาขาที่เป็นความต้องการหลักในระดับประเทศค่ะ
ค่ะพี่ปูช่วยให้ข้อมูลรายละเอียดของกยศอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากที่จะต้องมีคุณสมบัติในเรื่องของ ขาดแคลนทุนทรัพย์แล้วเนี่ยค่ะน้องต้องมีคุณสมบัติอย่างอื่นหรือว่าเตรียมอะไรอีกบ้างไหมในการกู้เรื่องของกยศค่ะ
อ่า ในส่วนของการเตรียมนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ทางงานทุนเองก็มีช่องทางที่จะให้น้องๆได้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะคะแต่วันนี้ก็จะมาสรุปคร่าวๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าน้องประสงค์ที่จะกู้ยืมเนี่ยหลักๆก็ดูในเรื่องของผลการเรียนที่เขาจะต้องเรียนอย่างน้อยคือ
ค่ะ
สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปแต่ถ้าเป็นเด็กมัธยมนี้ไม่ยังไม่ดูผลการเรียนนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเขามาเรียนอยู่ใน Walailak เรียนปีหนึ่งปีสองถ้าเขาจะกู้ต่อเนื่องเขาก็ต้องได้ผลการเรียนในในในช่วงที่กำหนดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในในเรื่องของรายได้เมื่อกี้ที่แตะไปคร่าวๆแล้วนะคะว่ารายได้รวมของผู้ปกครองต่อปีอะค่ะก็จะต้องมีรายได้รวมไม่เกิน
ค่ะ
สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี
ค่ะ
นะคะอันนี้ทางกองทุนเขาเพิ่มเข้ามาเพื่อจะเป็นมาตรการช่วยเหลือในเนื่องจากสถานการณ์ของโควิดนะคะตรงนี้ผู้ปกครอง
ค่ะ
ก็ในส่วนของค่าครองชีพเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าถ้าน้องประสงค์ที่จะกู้ค่าครองชีพก็มีให้กู้ค่าครองชีพได้จากเดิมปีการศึกษาที่ผ่านมา สองพันสี่ร้อย ก็เพิ่มมาเป็น สามพัน ต่อเดือนค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเขากู้ไปปีหนึ่งปีที่สองเขาจะกู้ได้เราดูเรื่องรายได้นะคะไม่เกินไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะแล้วก็ เขาเองก็จะต้องมีจิตสำนึกตอบแทนกลับคืนสู่สังคมในเรื่องของการทำกิจกรรมจิตอาสานะคะทางกองทุนกำหนดไว้ว่าหนึ่งปีนะคะเด็กๆจะต้องเก็บชั่วโมงจิตอาสาต้องไม่ต่ำกว่าสามสิบหกชั่วโมงค่ะ อันนี้เราก็จะมีทั้งในส่วนของกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยจัดขึ้นนะคะหรือแม้แต่น้องๆเองประสงค์ที่จะทำกิจกรรมร่วมกันในกลุ่มของเพื่อนๆหรือว่าในนามของชมรมองค์กรต่างๆก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็ขอชั่วโมงจิตอาสาเข้ามาได้ค่ะอันนี้คือเงื่อนไขคร่าวๆนะคะส่วนเรื่องของการรับสมัครขั้นตอนต่างๆค่ะเดี๋ยวก็จะมีช่วงของโปรโมทนะคะจะบอกช่องทางในเรื่องของการติดต่อเพื่อให้น้องเขาได้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอ
และในเรื่องของค่ะ
ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะในส่วนของ ในส่วนของการกู้ยืมอะค่ะไม่ว่านักศึกษาที่กู้กยศหรือกลอเนี่ย หลายคนก็จะถามว่า ในเมื่อถ้าหนูกู้แล้วเนี่ยหนูก็ยังใช้ไม่พอหมายถึงว่าบางคนเนี่ย
ค่ะ ไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอบางบางคนไม่มีผู้อุปการะไม่มีบิดามารดาหรือผู้อุปการะที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนอาศัยอยู่กับ คุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีช่องทางที่บางคนจะเข้าใจว่ากู้แล้วก็ขอทุนอื่นไม่ได้แล้วทางมหาลัยเราไม่ได้ปิดกั้นตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็ยังให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะมาขอทุนการศึกษาทั่วไปได้นะคะในส่วนของทุนให้เปล่าซึ่งเราจะเปิดรับสมัครทุกทุกภาคการศึกษาอยู่แล้วนะคะก็จะมีทุนที่มูลค่าตั้งแต่ หนึ่งหมื่นบาท สองหมื่นบาท ห้าพันบาท แล้วก็สามพัน
ค่ะ
บาทตามลำดับนะคะว่าความขาดแคลนของนักศึกษาเป็นยังไงนะคะทีนี้ในส่วนของคนที่ได้ทุน ยกเว้นค่าเล่าเรียนเมื่อเข้ามาในปีหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยนะคะหลายคนก็จะถามว่าแล้วหนูสามารถที่จะกู้ค่าครองชีพได้ไหมกู้ได้นะคะน้องก็มีสิทธิ์ที่จะกู้ได้ก็คือยื่นกู้เข้ามานะคะถ้าหนูอยู่ในเกณฑ์ของ ผู้ที่ อยู่ในคุณสมบัติที่ทางกยศกำหนดเนี่ยก็สามารถที่จะกู้ได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของ ผู้ปกครองเหมือนวันนี้ก็ได้รับโทรศัพท์มา
ค่ะ
จะบ่อยมากนะคะช่วงนี้ ถามว่าในส่วนของค่าเทอมเนี่ย เขาจะใช้เงินกู้ในการชำระได้ไหมแต่ว่ามหาลัยเรามีนโยบายว่า งัดค่าเทอมในเทอมหนึ่งเนี่ยก็คือการยืนยันสิทธิ์ถูกไหมคะการยืนยันสิทธิ์ของ
ค่ะ
ของค่าเทอมการยืนยันสิทธิ์เข้าเรียนในมหาลัยเนี่ยก็คือค่าเทอมเทอมหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะอธิบายเขาฟังว่า ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นการชำระค่าเทอมแล้วเมื่อนักศึกษากู้ของ Walailak ได้แล้วเนี่ยเราก็จะคืนค่าเทอมให้ซึ่งถามว่ากู้เออแล้วจะคืนได้เมื่อไหร่ก็หลังจากที่นักศึกษาทำสัญญาเงินกู้นะคะแล้วก็สัญญาได้ถูกจัดส่งไปธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารอิสลามนะคะทางธนาคารตรวจสอบแล้วก็จะส่งโอนเงินกลับมาให้มหาวิทยาลัยนะคะมหาลัยโดยส่วนการเงินเนี่ยก็จะตรวจสอบแล้วก็จะคืนเข้าบัญชีนักศึกษาอันนั้นเราคิดว่าสักประมาณ
ค่ะ
ไม่ไม่เกินเทอมหนึ่งอะค่ะก็จะได้คืนนะคะซึ่งซึ่งเขาก็กังวลกันว่าแล้วเขาจะได้คืนไหมในเมื่อเขายื่นกู้แล้วอะไรเนี้ยค่ะแล้วก็ขอยืนยันว่าเราจะได้คืนนะคะในส่วนของค่าเทอมคือค่ายืนยันสิทธิ์เทอมหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วในแง่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะเราเรียนสามเทอมอย่างนี้ค่ะเราน้องๆที่เขาเอ่อขอเงินกู้มาเนี่ยเขาจะสามารถ
ค่ะ
support ได้ทั้งสามเทอมไหมคะ
ได้เต็มทั้งสามเทอมค่ะ
ค่ะ
เฉพาะในกรณีของเทอมหนึ่งที่เขาแรกเข้านะคะซึ่งมันจะมีช่วงเวลาของการยืนยันสิทธิ์ที่บอกไปนะคะว่าที่พี่ดัก
ค่ะ
บอกไปว่าค่ายืนยันสิทธิ์ก็จะไปเป็นค่าเทอมของเทอมหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่ง Walailak Channel เองนะคะก็ เอื้อให้กับน้องๆโดยมีการผ่อนผันเป็นรายกรณีถ้าเกิดว่ายังไม่มีตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าน้องประสงค์ที่จะกู้ยืมก็มีการผ่อนผันได้แต่ก็จะมีว่าจะผ่อนผันในช่วงเวลาไหนยังไงนะคะ
ค่ะ
ส่วนในเทอมสองและเทอมสามค่ะถ้าเขาสมัครกู้ในเทอมหนึ่งแล้วนะคะเขาผ่านคุณสมบัติในการกู้ยืมเทอมสองและเทอมสามเขาก็ไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วค่ะก็คือหมายถึงว่ารอเงิน
ค่ะ
เงินกู้จ่ายจ่ายให้เขาเลย
กู้เข้าทีเดียวเลยค่ะ
อื
เราจะมีการทำเงินกู้เนี่ยทุกภาคการศึกษานะคะพอเสร็จสิ้นเทอมหนึ่งปุ๊บเทอมสองเราก็จะมีการประกาศเพื่อดำเนินการของเทอมสองต่อ
ม
เอ่อถามว่าทำไมต้องมีการทำทุกภาคการศึกษาเพราะว่าเป็นการยืนยันตัวตนว่านักศึกษาเนี่ยยังเรียนอยู่กับเราและประสงค์ที่จะกู้กยศในภาคสอง แต่ละแต่ละปีการศึกษานะคะที่ก็ก็เช่นเดียวกันพอเทอมสามก็เหมือนกันเราก็จะทำอยู่ทุกภาคการศึกษาตรงนี้เนี่ยด้วยนโยบายของมหาลัยโดยท่านรองสราวุธเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
จะให้นักศึกษาเราได้เร็วเงินได้เงินเร็วขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเราก็ดำเนินการแบบ ก็คือเร็วนะคะ <laughs> เพราะว่าปัจจุบันนี้เมื่อดำเนินการประมาณสัก หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเงินเงินค่าครองชีพของเดือนแรกก็จะเข้าบัญชีนักศึกษานะคะตรงนี้เนี่ย เราก็เป็นการการันตีว่านักศึกษาจะได้เงินเร็วขึ้นนะคะโดยโดยที่ทางพี่ๆงานทุนก็ส่วนกิจการนักศึกษาเนี่ยก็ช่วยกันใช่ใช่ค่ะในช่วงของเทศกาลทุนการศึกษานะคะ
ค่ะ ช่วยกันอย่างแข็งขันเลยทีเดียว ค่ะ
ค่ะ
ที่ขยายไปว่า Walailak Channel เองเด็กจะได้เงินเร็วขึ้นยังไงนะคะ
ค่ะ
อย่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทอมหนึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มเปิดระบบให้เด็กเข้าระบบได้เนี่ยวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้
ค่ะ
ซึ่งเราก็ จะประชาสัมพันธ์เด็กโดยวันที่หนึ่งนี้มีการไลฟ์สดให้กับน้องๆที่เป็นผู้กู้รายใหม่ได้รับทราบว่าเขาต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างต้องเข้าระบบอะไรอย่างไรนะจะมีขั้นตอนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จะได้พูดคุยถามตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนเงินให้กู้ยืมนี้โดยเฉพาะเลยนะคะแล้ววันที่หนึ่งที่บอกว่าเริ่มเปิดระบบนะคะหนึ่งจนถึงสามสิบก็จะให้เด็กๆเขาได้ เตรียมเอกสารมาจากบ้านเลยค่ะมันจะมีเรื่องของการรับรองรายได้ที่อาจจะต้อง ใช้ผู้ใหญ่ในท้องถิ่นนะคะหรือข้าราชการอะไรเหล่านี้ที่จะช่วยรับรองเรื่องของรายได้นะคะหรือแม้แต่พ่อแม่ที่
ค่ะ
รับเป็นเงินเดือนเขาเองจะได้มีช่วงเวลาในการเตรียมหลักฐานในส่วนของหนังสือรับรองเงินเดือนอะไรเหล่านี้นะคะเมื่อเด็กเข้ามาที่
ค่ะ
Walailak Channel ในวันที่สิบนะคะ เราก็จะให้เขาทำขั้นตอนเรื่องของการประถมนิเทศอะไรเรียบร้อยวันที่สิบสามถึงสิบแปด
ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นกำหนดการคร่าวๆได้บอกตรงนี้ไว้ด้วยเลยนะคะ เด็กๆก็จะยื่นใบสมัครผ่านที่ปรึกษาหอพักที่เขาอยู่เลยค่ะ
ส่งใบสมัคร
ค่ะ
อ่ะ เขาก็สามารถที่จะยื่น
ก็อำนวยความสะดวก
ตรงนั้นได้เลย
ใช่ค่ะ
มากๆเลย
ค่ะอันนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นตามนโยบายของท่านรองอธิการว่าท่านอยากจะให้ เด็กๆเขาได้รับเงินโดย
ความสะดวกกับนักศึกษาอืม
โดยเร็วนะคะก็เลยมาเร่งในเรื่องของเอกสารเพื่อจะประชาสัมพันธ์ให้น้องๆเตรียมตัวตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ที่บ้านใช่ค่ะตั้งแต่
เนิ่นๆอ่า
ใช่
เนิ่นๆเลยค่ะ
แล้วแบบนี้สำหรับผู้กู้รายเก่าผู้กู้รายใหม่แบบนี้เนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างไหมคะ
เงื่อนไขหลักๆนะคะ ก็คือเรื่องของรายได้นะคะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าพูดกันจริงๆคือเรื่องของรายได้ว่ารายได้จะต้องไม่เกินเกณฑ์ ซึ่งจะเป็นเกณฑ์เดียวก็คือ อ่า ที่ปรับมาปีนี้ก็คือ สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี รายได้รวมของผู้ปกครองนะคะ
ค่ะ
หมายถึงทั้งพ่อทั้งแม่รวมกันใช่ค่ะ
ทางครอบครัว
ค่ะ
ก็คือใครที่น้องๆที่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วก็เป็นผู้กู้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะต่อยอดมากู้เป็นผู้กู้รายเก่าได้เลย
ผู้ต่อเนื่องใช่
ใช่
ต่อเนื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยนะคะไม่ต้องมาเริ่มใหม่ที่
ค่ะ ใช่
Walailak Channel
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะ
อันนี้อันนี้เราก็ได้เตรียมเตรียมความพร้อมนะคะว่า
เพียง ค่ะ
ในการที่จะเข้ามาที่มหาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้เตรียมตัวเอกสารแต่เนิ่นๆเมื่อมาถึงมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยบางคนอยู่ไกลเราเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็จะได้เตรียมเอกสารต่างๆให้พร้อมแล้วก็ส่งกับเราตั้งแต่วันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบสามถึงสิบแปด ที่หอพักเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนที่อยู่หอหอพักนอกมหาวิทยาลัยหอพักเอกชนนอกมหาวิทยาลัยก็มาส่งได้ที่ส่วนกิจการนักศึกษาในช่วงเวลาเดียวกันนะคะตรงนี้เนี่ยเมื่อมีการส่งใบสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะพิจารณาแล้วก็ประกาศรายชื่อนะคะตามขั้นตอนแล้วก็หลังจากนั้นจะทำสัญญาค่ะตรงทำเวลาทำสัญญาเนี่ยผู้ปกครองก็มักจะถามว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องเดินทางมาไหมอยู่ถึงกรุงเทพอยู่ถึงเชียงใหม่อยู่ถึง ขอนแก่นอะไรเนี่ยนะคะต้องเดินทางกลับมาไหม
ต้องบินมาเซ็นหรือเปล่า
ใช่ต้องบินมาเซ็นหรือเปล่าต้องอันนี้เราก็อำนวยความสะดวกให้
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ปกครองเนี่ยไปเซ็นที่อำเภอได้หรือเขตที่ภูมิลำเนาอยู่นะคะโดยเราจะมีหนังสือจากมหาวิทยาลัยถือไปเลยค่ะหนังสือจากมหาวิทยาลัยไปถึงอำเภอบอกว่ามาเซ็นกยศกลอที่ที่นั่นแล้วทางอำเภอเขาก็จะจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเซ็นเป็นพยานให้นะคะอันนี้คือความสะดวกอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องเดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะเซ็นเอกสารสัญญาค้ำประกันเนี่ยก็เฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วพื้นที่ที่สามารถเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยได้นะคะตรงนี้
ค่ะ
เมื่อเราเริ่มดำเนินการในส่วนของการทำสัญญาเสร็จแล้วเนี่ยเราตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะส่งไปที่ธนาคารเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้เนี่ยพอธนาคารได้รับเอกสารเขาก็จะตรวจสอบตามระบบของเขาอะนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะโอนเงินมาให้มหาวิทยาลัย มหาลัยแล้วสำหรับค่าเทอมที่กังวลว่าจะได้คืนไหม เราก็จะทำการคืนให้กับผู้ปกครอง เออนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ
ค่ะ ค่ะก็คือตัดเข้าบัญชีให้เลย
ค่ะ ใช่ใช่
และในทุกๆเดือนก็ตัดผ่านบัญชีอีกเช่นกันอำนวยความสะดวกมากๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังมีเงื่อนไขอื่นอีกไหมคะ เรื่องของเกรดเฉลี่ยอะไรอย่างนี้มีผลไหมคะ
เอ่อสำหรับเกรดเฉลี่ยเนี่ย เอ่อเรากำหนดที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ
ค่ะ
ที่กำหนดเพื่อให้นักศึกษารู้สึกว่าจะต้องตั้งใจเรียน เอ่อเรียนแล้วกู้แล้วเป็นหนี้แล้วด้วย
ค่ะ
ก็ต้องจบการศึกษานะคะ <laughs> ไม่ใช่แบบเป็นหนี้เปล่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งบางคนเนี่ยเรียนไปเล่นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ตั้งใจในในปีการศึกษาแรกเนี่ยเกรดก็จะมีปัญหาเพราะนั้นเราก็เลยต้องสร้างความ
ค่ะ
เขาเรียกแรงแรงแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจให้เขา
สร้างแรงจูงใจในการให้ผลการเรียนสูงๆด้วยเนาะ
อ่า ให้ผลการเรียนเขาสูงไว้ก่อน เพื่อเขาจะได้กู้ต่อ ต่อเนื่องในปีการศึกษา
ค่ะ
ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการศึกษาเนี่ยก็สำคัญ แล้วก็มาเป็นหนี้อีกก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆเนี่ยก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็สามารถที่จะกู้ต่อเนื่อง เพราะว่ามันก็มีผลต่อการศึกษาที่จะที่เราจะต้องใช้จ่ายในเรื่องของการเรียนของเราอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องนี้ก็คือเรื่องของจิตอาสาด้วยแหละ
ใช
ค่ะ
่
ปลูกจิตสำนึกกันน้องจะร่วมของมหาลัยของ
ใช่ ค่ะ
ใช
หอพักหรือจะคิดขึ้นมาเองก็ได้
่ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทราบว่าทางงานทุนเองก็มีกิจกรรมหลายอย่างที่จะให้น้องๆสามารถเข้ามาร่วมด้วยได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในปีการศึกษาอย่างที่ผ่านมานะคะ
เยอะมาก
ค่ะ
ท่านอธิการบดีท่านก็มีนโยบายให้เด็กๆเขาได้ พยายามที่จะทำกิจกรรมจิตอาสาภายในมหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ
หลายๆกิจกรรมอย่างในเขตหอพักนะคะ ให้เขาได้มีโอกาสได้ร่วม ขุดลอกคูคลองนะคะ พ
ทำคัวามสะอาด
ฒนาทำความสะอาดที่พักอาศัยของเขาบริเวณสวน Walailak Channel เองค่ะ ก็มีเด็กๆไปนะคะ
ค่ะ
ทุกๆบ่ายวันพุธหรืออะไรเหล่านี้นะคะ ก็เป็น ตามนโยบายของท่านอธิการโดยเฉพาะเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ
ค่ะดูแลปลูกกันทั้งจิตสำนึก
ค่ะ
ใช่
ความรู้ทุกอย่างดูแล
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รอบเลยนะคะ
ค่ะ
เพิ่มเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ในส่วนของจิตอาสาเนี่ยด้วยวิกฤตของโควิด
ค่ะ
สิบเก้านะคะ
ค่ะ
ทางกยศเองเนี่ยเขาก็ สร้างหลักสูตรขึ้นมา ห้า หลักสูตรด้วยกัน เพื่อให้เด็กนักศึกษาเนี่ยได้เรียนออนไลน์
ค่ะ
ได้เรียนออนไลน์เพื่อการวางแผนการลงทุน วางแผนการชำระหนี้อะไรพวกนี้นะคะ แล้วเขาก็จะให้เป็นคะแนนจิตอาสานะคะ
ค่ะ
ซึ่งเด็กของเราเนี่ยก็ได้เข้าไปในระบบตรงนี้ แล้วก็ เขาสามารถที่จะเรียนแล้วก็จะออก วุฒิบัตรออกมา แต่ละคนก็จะได้หลักสูตรละสามชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าได้ทำจิตอาสาให้กับตัวเอง ให้ความรู้กับตัวเองใช่ค่ะ
เพิ่มความรู้ตัวเองด้วย
ใช่
ค่ะแล้วแบบนี้ในเรื่องของทุนเนี่ยค่ะ เราน้องๆจะมีช่องทางที่จะสามารถขอออนไลน์ได้ไหมคะในตอนนี้
ได้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทุกอย่างใบสมัครเราให้ดาวน์โหลดหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เราให้ดาวน์โหลดใบสมัคร แล้วก็นักศึกษาก็ไปเตรียมนะคะ แล้วก็มาส่งตอนช่วงเปิดเทอมนะคะสำหรับกรณีของรุ่นพี่เนี่ยต่อเนื่องมหาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยตอนนี้เขาก็อยู่ที่ที่บ้านกัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเริ่มให้ดาวน์โหลดกันวันที่หนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
เด็กก็ส่งไปรษณีย์มา เพราะเราจะได้ทำให้กับน้องๆกลุ่มนี้ก่อน เมื่อเปิดเทอมปุ๊บเนี่ยเราก็จะดำเนินการในส่วน ในส่วนที่เขาจะต้องดำเนินการต่อไปค่ะ
ค่ะก็คืออำนวยความสะดวกสุดฤทธิ์เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
โควิดก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะน้องๆอยู่ที่บ้านก็เข้าเว็บของทางส่วนกิจทางทุนการศึกษาเพื่อที่
<laughs> ใช่ ค่ะ
ค่ะ
จะตรวจสอบข้อมูลนะคะแล้วก็ ได้จัดเตรียมตัวตัวเองให้ได้ตามที่ทางส่วนกิจเขาบอกไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของทุนการศึกษาตรงนี้แล้วยังมีทุนอื่นๆอีกบ้างไหมคะพี่ปูคะ
ค่ะ ตัวหลักๆของ Walailak ที่ที่บอกว่า
ค่ะ
นักศึกษากลุ่มกลุ่มใหญ่ของเรานะคะอย่างน้อยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัพนะคะที่ที่เขาใช้บริการก็คือกองทุนเงินให้กู้ยืมของของรัฐบาลตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวอื่นๆค่ะนอกเหนือจากที่เขากู้เงินแล้วนะคะถ้ากรณีที่นักศึกษามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายที่พี่ดาพูดไปหน่อยนึงแล้วก็คือ
ค่ะ
ทุนการศึกษาทั่วไปที่เรียกว่าเป็นทุนให้เปล่านะคะที่มันจะมาทั้งจากแหล่งทุนภายในมหาวิทยาลัยเองที่เป็นท่านผู้บริหารอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่นะคะที่จะสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กที่เป็นทุนให้เปล่านะคะตรงนี้มีทั้งประเภททุนรายปีที่ให้ครั้งเดียวแล้วก็จบเลยนะคะกับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อเนื่อง
หรือทุนที่เป็นทุนต่อเนื่องจนจบการศึกษาก็มีนะคะตรงนี้ก็เด็กๆเขาสามารถที่จะสมัครได้ในในช่องทางที่ที่เราก็ใช้
ค่ะ
เฟซบุ๊ก กยศ Walailak ตรงนี้เป็นหลักอยู่ด้วยแล้วก็มี
ค่ะ
เว็บไซต์ของส่วนกิจการนักศึกษาหรือเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็ประชาสัมพันธ์กันไปตรงนั้นนะคะ
เว็บไซต์ส่วนกิจ
ค่ะ
นอกจากทุนการศึกษาทั่วไปแล้วในระหว่างที่เขาศึกษาเนี่ยค่ะเขาก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ไปทำงานค่ะเรียกว่าเป็นทุนทำงานพิเศษนะคะไปทำงานในหน่วยงานต่างๆนะคะเป็นองค์กรหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยนะคะเขาจะได้ค่าตอบแทนในอัตราชั่วโมงละสามสิบบาทนะคะในแต่ละเทอมเนี่ยเขาก็เก็บชั่วโมงได้ไม่เกินหนึ่งร้อยชั่วโมงต่อต่อภาคการศึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเงินอยู่ในกระเป๋าอีก สามพัน บาทเป็นอย่างน้อยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้สอง สองตัวหลักๆเนาะที่คุยกันไปนะคะ
ค่ะแล้วอีกตัวหนึ่งค่ะเรื่องของ กู้ยืมฉุกเฉินค่ะ
ทุนทุนเงินยืมฉุกเฉินอันนี้จะช่วยได้มากค่ะในกลุ่มของพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะอย่างยางตัดไม่ได้น้ำยางไม่ค่อยมีนะคะไม่สามารถที่จะไปตัดยางได้ในช่วงนี้นะคะช่วงคับขันอะไรเหล่านี้
ค่ะ โควิดขายของไม่ได้อะไรอย่าง
ส่ง
<laughs>
เงี้ย
ส่งเงินมาให้ลูกหลานไม่ได้ค่ะ
อ่า
ไม่ทัน ส่งไม่ทัน
ไอ้ลูกหลานก็ไม่มีเงินจะใช้จ่ายทำอย่างไรล่ะคะทีนี้มาได้เลยนะคะที่งานทุนการศึกษานะคะมีทุนเงินยืมฉุกเฉินให้ยืมครั้งละไม่เกิน สองพัน บาทนะคะเมื่อมีเมื่อไหร่ก็ชำระคืนแต่ต้องไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก่อนสอบปลายภาคนั้นๆโดยไม่มีดอกเบี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้สองพันไม่มีดอกเบี้ยด้วย
ค่ะ ค่ะ สองพัน บาท
ฉุกเฉินจริงๆค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเขา ถ้าเขามีแล้วเขามาคืนนะคะสมมุติอ่าแล้วเกิดวันสองวันพ่อแม่ไม่ได้ส่งมาอีกไม่มีอีกก็มายืมได้ค่ะยืมคืนยืมคืนได้เลยค่ะในแต่ละเทอมแต่หลักๆก็คือเขาต้องคืนให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งสัปดาห์ก่อนสอบปลายภาคค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องของรางวัลค่ะ
ค่ะ
เป็นพี่ดะแล้วกันนะคะ รางวัลสำหรับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่น ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับนักศึกษาที่ได้รางวัลเรียนดีเนี่ยก็จะเป็น คนที่ เกรดเฉลี่ยสูงสุดของแต่ละหลักสูตรนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็จะได้คัดเลือกมาจากทางสวสนะคะเขาก็จะส่งรายชื่อมา
ค่ะ
ทีนี้ก็จะได้รางวัลเรียนดี ถือว่าเป็น ของขวัญของรางวัลปลอบใจในความตั้งใจการเรียนอะไรเงี้ย ก็จะได้รางวัลละ
ค่ะ
สองถึงสามพัน บาทนะคะ ที่จะเราก็จะมีมอบให้ทุกเทอมค่ะ ทุกภาคการศึกษานะคะ
ทุกสำนักวิชาด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ทุกสำนักวิชาทุกหลักสูตรค่ะ
ค่ะ แล้วมีอีกรางวัลหนึ่งค่ะ เรื่องของอาผลงานดีเด่นด้านกีฬาค่ะ
ด้านกีฬาเนี่ยนะคะ ก็สำหรับนักศึกษาที่ไปร่วมกิจกรรมด้านกีฬา แล้วได้รางวัลมา ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน หรือเหรียญทองแดงพวกเนี้ยก็จะได้รางวัลในส่วนของยกเว้นค่าเล่าเรียนนะคะ
ค่ะ
ตามลำดับตามลำดับรางวัลไป ยกเว้นค่าเล่าเรียน ยกเว้นค่าหอ อย่างสมมติถ้ารางวัล ได้เหรียญทองก็ทั้งยกเว้นค่าเล่าเรียนแล้วก็ค่าหอ รางวัลเหรียญเงินก็จะยกเว้นค่าหออะไรเงี้ยค่ะ ตามลำดับของนักศึกษาที่ได้รางวัลมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีทุนอื่นๆ หรือว่ารางวัลอื่นๆสำหรับ support น้องๆอีกไหมคะ
ทุนหลายๆประเภทที่ทางศูนย์บริการการศึกษานะคะจะเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่เข้ามาก็น้องๆเขาก็สามารถที่จะเชื่อมโยงตั้งแต่ช่วงของการรับสมัครจะมีอยู่ในเว็บไซต์ของการรับสมัครตรงนั้นแล้วนะคะน้องสามารถที่จะไปศึกษารายละเอียดตรงนั้นได้ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นขั้นตอนตั้งแต่ก่อนตอนคัดเข้า
ค่ะ
แรกเข้า
มาเรียนเลยแรกเข้านะคะซึ่งเขาต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะเขาก็จะได้ต่อเนื่องจนกระทั่งจบเลยค่ะนั้นนะ
แรกเข้า
ค่ะ
คะ
ใช่
แล้วถ้ามีน้องคนไหนที่เขารู้สึกว่าเขายังอยากจะปรึกษาเรื่องนี้ อยากจะถามข้อมูลจากพี่ดาพี่ปูอย่างเงี้ยค่ะเขาสามารถติดต่อพี่ดาพี่ปูจากช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ อันนี้นะคะ ก็เราก็จะมีหลักของเราก็คือ Facebook กยศวลัยลักษณ์นะคะ คนที่จะเป็นสมาชิก Facebook กยศเนี่ยก็จะเป็นนักศึกษาที่กู้หรือไม่กู้
ค่ะ
แต่เป็นนักศึกษาวลัยลักษณ์ค่ะ ไม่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 ได้เปิดทั่วไปสำหรับคนนอกหรืออะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เด็กก็สามารถที่จะแชทถามมาได้เลยนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็อีกอีกทางหนึ่งก็คือของ
ค่ะ
Smile Smart Center ตรงนี้ก็จะมีการให้คำปรึกษาออนไลน์เลยค่ะ
ค่ะ
โดยที่ทาง หัวหน้างานบริการการศึกษาดูแลอยู่นะคะ ทางนั้นเนี่ยเมื่อเราจะมีข้อมูลที่ลิงก์กันค่ะน้อง
ค่ะ
เราจะมีข้อมูลที่ลิงก์กันไม่ทราบไม่ว่า สาเหตุมาจากตรงส่วนไหนที่ใครพบเจอนักศึกษาที่มีปัญหาก่อนว่าจะเป็นหอพักหรืองานแนะแนวหรืองานทุนก็ต้องมาช่วยกันดูว่าปัญหาที่จะต้องดูแล เขาในส่วนไหนเป็นเบื้องต้นก่อน ถ้าสมมุติว่ามาเจอในเรื่องของเศรษฐกิจก็จะดูโดยงานทุนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการเรียนก็จะเป็นแนะแนวอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งช่องทางที่ที่เราเปิด Smile Smart Center ตรงนี้เด็กจะเข้าไปเพื่อให้เขาได้เข้าไปพูดคุยตรงนั้นนะคะ ก็จะมีพี่หนุ่ยชัชพลที่ดูแลอยู่นะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาลิงก์ข้อมูลกันแชร์ข้อมูลกันค่ะ
ก็คือช่วยๆกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะช่วยกันดูแลในส่วน
นอก
ช่วยกันดูแล
กิจการนักศึกษา
ค่ะนอกเหนือจากการขอออนไลน์ค่ะพี่ปู
ใช่
ถ้าน้องอยากไปหาพี่ปูที่ตึกอยู่ตึกไหนห้องไหนตรงไหนคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ไปได้เลยค่ะน้องยินดีต้อนรับน้องๆนะคะที่อาคารไทยบุรีค่ะชั้นสองนะคะส่วนกิจการนักศึกษาจะแบ่งออฟฟิศเป็นสองส่วนนะคะสองห้องนะคะอ่าห้องของงานทุนการศึกษาก็จะอยู่ในอ่าห้องเดียวกันกับของงานแนะแนวแล้วก็งานธุรการนะคะอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นออฟฟิศของ
ค่ะ ค่ะ
หอพัก
อ่างานหอพักนะคะงานส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมนักศึกษานะคะแล้วก็เป็นอาออฟฟิศของท่านหัวหน้าส่วนกิจการกิจการนักศึกษาอยู่ด้วยตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะคือถ้าไปห้องนี้ก็คือได้เจอทุกคนเลยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าจะไม่ได้มาปรึกษาเรื่องของทุนการศึกษาเรื่องอื่นๆก็มาได้มาพูดคุยสนุกสนานกัน
ค่ะ
ได้
ได้
ค่ะได้
ได้ค่ะ
นะคะ
เลยค่ะทุกอย่างที่เกี่ยวกับอ่าวิถีการใช้ชีวิตของน้องๆก็พี่ยินดีต้อนรับน้องๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าส่วนกิจนักศึกษาส่วนกิจการนักศึกษานี่เป็นสถานที่ที่แบบนักศึกษาเดินเข้าออกได้
ค่ะ
<laughs> ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
บางทีตอนเที่ยงก็ยังมีแบบไปติดต่อไปอะไรอะนะคะ
ค่ะ
คือคือเหมือนกับว่าเราก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาเข้ามาอยู่แล้วเอ่อ walk in เข้ามากับการทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ
แล้วแต่น้องๆสะดวกได้เลยแต่ขอนิดนึง
ใช่แล้วแต่ทางน้องๆสะดวก
ถ้ามาที่ไทยบุรีให้น้องๆแต่งเป็นชุด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชุด
นักศึกษ
ชุดนักศึก
นักศึก
า
ษา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะเราจะมีข้อปฏิบัติว่าสำหรับนักศึกษาที่มาติดต่อส่วนกิจเนี่ยก็คือต้องแต่งกายชุดสุภาพชุดนักศึกษามาติดต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ วันนี้เรื่องราวของเราคือ เอ่อ We support your success
อืม
ค่ะ
อยากให้พี่ปูกับพี่ดะ เอ่อ ชักชวนน้องๆนิดนึง เชิญชวนน้องๆนิดนึงว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะดูแลคุณทุกมิติจริงๆ ไม่ได้เฉพาะแค่เรื่องของงานทุน เดี๋ยวเริ่มจากพี่ดะก่อนค่ะ
ค่ะก็ตรงนี้นะคะก็อยากจะให้น้องๆหรือผู้ปกครองนะคะไว้วางใจกับมหาลัยวลัยลักษณ์ในการดูแลนักศึกษาเสมือนพี่น้องหรือบุตรหลานเหมือนที่ท่านท่านผู้บริหารได้เคยพูดกล่าวไว้นะคะว่ามาเรียนที่วลัยลักษณ์แล้วเนี่ยปลอดภัยนะคะมีปัญหาก็เราก็สามารถแก้ปัญหาได้นะคะในส่วนของทุนการศึกษาตรงนี้เนี่ยเราก็ดูแลอย่างทั่วถึงนะคะเพราะว่านักศึกษาเราเนี่ยรับทุนปีหนึ่งเนี่ยเอ่อเกินครึ่งรวมกันทั้งทุนทั่วไปด้วยนะคะทีนี้ในกรณีเจอนักศึกษาที่วิกฤตหรืออะไร
ค่ะ
ก็บางทีก็จะมาจากอาจารย์ที่ปรึกษาหรือหอพักเราก็จะช่วยทันที นะคะเพราะฉะนั้นขอให้ให้
ค่ะ
ไว้วางใจพี่ๆส่วนกิจการนักศึกษานะคะว่า มีปัญหาเราก็ช่วยเหลือน้องๆได้เสมอนะคะ
ค่ะพี่ปูมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ค่ะก็ในนามของส่วนกิจการนักศึกษานะคะก็ ยินดีต้อนรับแล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่า We support your success เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีน้องๆคนไหนที่ไม่มีเงินแล้วไม่ได้เรียนนะคะยินดีต้อนรับน้องๆอยู่นะคะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะคะทั้งพี่ดะและก็พี่ปูนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะของทุนการศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในรายการ
ค่ะ
Walailak Moving Forward วันนี้ค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของงานทุนได้หรืองานของกิจการนักศึกษาได้ตามข้อความที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะดิฉันผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านและทีมงาน Walailak Channel ทุกคนต้องขอลาไปก่อนพบกันครั้งหน้ากับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์และรายการ Walailak Moving Forward สวัสดีค่ะ